មេខំធ្វើនេះ អើហ្នឹងឡើយទៅជួបគ្នាទៅទៅទៅខ្ញុំដើរទៅនេះលោកឯងដើរខាងនោះទៅបាយឲ្យឡើយ
ถ้างั้นไม่ไม่ใช่ลาดตระเวนร่วมนะนี่ ถ้าคุณเข้าไปน่ะ
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
บอกให้มันถอยไป
ห้าหกสิบเนี่ย
จุดลาดตระเวนร่วมเดือดอีกแล้ว เมื่อทางทหารกัมพูชายังคงมีความพยายามที่จะรุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยบ่อยครั้ง ที่ทหารไทยและทหารกัมพูชาปะทะคารมกันกลางป่า และมักจะจบที่ต่างฝ่ายต่างยอมกัน แต่ส่วนมากจะเป็นฝ่ายเขมรที่ยอมถอยเพราะรู้ว่าตัวเองนั้นล้ำเขตแดนมา อย่างล่าสุดครับผู้ชมครับก็ได้มีการแชร์คลิปกันเป็นจำนวนมากในโลกโซเชียลของทางฝั่งกัมพูชา เมื่อทหารทั้งสองฝั่งได้เจอกันกลางป่า โดยผู้ถ่ายเป็นทหารเขมรอ้างว่าทหารพรานไทยล้ำเขตแดนเข้ามาในฝั่งกัมพูชา และพยายามตะโกนคุยส่งสัญญาณให้ทหารไทยถอยออกไป ซึ่งท่าทีของฝั่งทหารไทยไหนหรือจะยอมบอกกูไม่ไป
ចង់ឡើងឡើងចង់នេះទៅជួបគ្នា
បងខ្ញុំញីพูดชัด នោះបងឃើញគេខ្ញុំហើយ
ជួបមិនបើខ្ញុំមេខំធ្វើនេះ អើហ្នឹងឡើយទៅជួបគ្នាទៅទៅទៅខ្ញុំដើរទៅនេះលោកឯងដើរខាងនោះទៅបាយឲ្យឡើយ
បង
បាទបង
អងដល់បងឃើញយ៉ាងនោះដល់បាន
អេទៅជួបគ្នានោះនិយាយគ្នាបាន
នេះគាត់រងកងពល
អើអោ
បានគាត់និយាយហ្នឹងដូចគាត់ថាអត់ដូចគាត់និយាយហ្នឹង
ខុសពេលវេលាយើងដើរថានិយាយគ្នាយើងខុសពេលវេលាគ្នាដើរអញ្ចឹងជូនដំណើរស្រួលបួល
អាខ្ញុំជា
ខុសមេខ្ញុំអត់ឲ្យឡើងទេ
បានដល់វេលាគាត់ថាខ្ញុំបានដល់វេលាបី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 ថ្ងៃនោះ
រឿងនេះវាពេលវេលាយើងដើរប្រហែលមួយអាទិត្យយើងដើរប្រហែលថ្ងៃមួយអាទិត្យយើងដើរពីរថ្ងៃជួបគ្នារកសារភាពមួយថ្ងៃ
ហើយនោះឯង
អើហើយចាំដល់យើងដើរមកខុសពេលថ្ងៃគេឲ្យឡើងទេ
របបសិនហើយ
វាប្រាប់មកអត់មានដឹងរឿងខ្ញុំរឿងមកគេអត់ឲ្យឡើងឥឡូវលោកឯងនេះលោកឯងទៅជួបគ្នានៅរោងសារភាពលោកឯងបកដល់ក្រោយវិញហាមឡើងឬអត់ឲ្យឡើងមក
ឯងស្រាប់ពាក្យគាត់មកបានគាត់
ទៅជួបគ្នានិយាយគ្នាចាប់ដើរវិញបាន
គឺថ្ងៃល្បាតបាត់ទេ
ជួបគ្នានិយាយគ្នាចង់ឡើងដើរមិនចាំជួបគ្នា
ពីបាត់ទេ ไปขนวย อันนี้เขาคือฉลองหม้อ
ฮะ
มาทำว่าท่านจ่อมาทำว่าคุณเด้อ
เราช่วยเราช่วย ส่งឲ្យដកថយមកហើយយើងថយវាថយឲ្យទៅជួបគ្នារោងភាព អូฟังนู่นไหม ឥឡូវយើងនិយាយគ្នាតែប៉ុណ្ណឹងយើងគ្រាន់តែនិយាយគ្នាថាឲ្យជួបគ្នានិយាយគ្នារោងភាព
ลองหม้อนะ ลองหม้อนะ
ណាឆ្លងមក
เออ
ហើយចាំវាឆ្លង
เมื่อทั้งสองฝั่งรู้ว่าน่าจะไม่มีการปะทะกันจึงได้เข้ามาพูดคุยกันโดยชัดเจนว่าทหารไทยไม่ยอมให้ทหารกัมพูชาผ่านในพื้นที่พร้อมทั้งให้ทหารที่สามารถพูดเขมรได้ให้ขับไล่ทหารกัมพูชาออกไปซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับทหารกัมพูชาเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องยอมถอยอีกเช่นเคยแต่ทว่าก่อนจากครับหมาไทยกลับไม่ยอมซัดกันกับหมาเขมรป่าแทบแตก
ไม่ยอมให้ขึ้นนี่นี่บอก
มันឲ្យដល់มันឲ្យកន្លងមកណោរកន្លងមកណោអស់ខ្ញុំនឹងមកដេកក្នុងហង
เอาดีมาดี
การជួបគ្នាបងខានជួបគ្នារស់ភាពចុះ
เอาดีมาดี
ខានជួបរស់ភាពចុះ
ถ้า
បាទហ្នឹងអរគុណ បាទ អញ្ចឹងហើយ
บอกเลยบอกเลยบอกเลยว่าไม่ของมันเดี๋ยวบอกมันสั่น
បាយ អរគុណ
ครับผมก็บอกเลยผมหนีเลย
อยู่คนละภาค
បាយបាទ
บอกมาทางจอ
បាទ
ខ្ញុំញ៉ាំនេះរយថាខេខ្ញុំដល់ថាខ្ញុំធម្មតាបងមួយដរទេតែប៊ីប៊ីប៊ី
ถ้างั้นไม่ไม่ใช่ลาดตระเวนร่วมนะนี่ถ้าคุณเข้าไปน่ะ
អូ ចា
โอเคโอเค เออใจเย็นใจเย็น
ไปเอาไป ตอบตอบ
អរគុណអរគុណអរគុណ
គាត់ថាញ៉ែគ្នាទៅខយថាមិនឲ្យកលងកលងផ្លោនេះមកមិនតែ កលង
รวมแล้วคุณมาอยู่ที่นี่
មិនតែកលងអត់ខ្ញុំឡើងមកនៅខាងដែរស្នេះ
ទៅជួបគ្នារោងភាពបងខ្ញុំដឹងបង ជួបគ្នាចុះជួបគ្នាទៅជួបគ្នានោះចុះ
អា
ว่าว่าพี่น้องเนี่ย เวลาอันค้าเหรอ
បាទអរគុណបាទបាទអរគុណ
ห้าหกสิบเนี่ย สิบ
ថតថតយកនេះថតថតយកគេថតយក
ខ្ញុំថតយកនេះ
បាទ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ